นี่ฮะ อาหารชั้นเลิศของคนอีสานนะครับ เป็นอาหารตามฤดูกาล สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระลอกสามแล้วนะครั้งนี้ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับทุกคนวันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการสร้างอาหารให้กับครอบครัวครับตอนนี้ต้องพึ่งตนเองก่อนละนะครับคือเราจะออกไปซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากถึงแม้ว่าจะมีเงินต่อไปอนาคตเนี่ยใครที่มีอาหารอยู่ในมือเนี่ยคนนั้นเนี่ยอยู่รอดนะครับหรือคือคืออย่างน้อยเนี่ยเราไม่ต้องออกไปข้างนอกไปเสี่ยงไปเจอผู้คนไปรับโรคเข้ามาในครอบครัวนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับตอนนี้กำลังประสบปัญหานะครับทั้งเรื่องอาหารเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะครับบางคนตกงานบางคนก็คือแบบอยู่แต่ห้องนะครับไม่กล้าออกไปไหนนะครับบางคนก็โดนกักตัวมันก็คือทำให้คนที่เริ่มนะครับสร้างอาหารตอนนี้นะครับยังไม่สายหรือใครที่เริ่มไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาเล่านะครับก็คือสิ่งที่ผมสร้างอาหารเอาไว้นะครับตอนนี้ว่าผมมีอะไรบ้างอยู่ในสวนครัวของผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับสิ่งแรกนะครับที่ผมสร้างมาตลอดก็คืออาหารที่อยู่ใต้กระท่อมของผมนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่เลี้ยงปลาดุกนั่นเองนะครับเป็นปลาที่เลี้ยงมาเอาไว้กินโดยเฉพาะเลยนะครับถึงแม้ว่าค่อนข้างที่จะมีการลงทุนเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆนะครับอย่างน้อยเราก็อุ่นใจที่ว่าเราสามารถจับขึ้นมาทำอาหารได้ตอนไหนก็ได้นะครับแบบไม่ต้องแช่เย็นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเราก็ไปซื้อมานะครับถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องแช่เย็นเอาไว้ซึ่งการแช่เย็นเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบจะอยู่ได้นานเท่ากับของสดๆที่อยู่ในน้ำของที่อยู่ยังเป็นๆอยู่ซึ่งปลาดุกที่ผมเลี้ยงนะครับก็อยู่ใต้กระท่อมหลังนี้นะครับมีอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ตัวนะครับค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะ ดูฮะ ดูการขึ้นมาครับโอ้โหกระเพื่อมแบบสุดๆจะสังเกตจากหนวดปลานะฮะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆครับบางตัวนี่แบบหนวดแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบน่ากลัวเลยให้อาหารนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับดูไปด้วยนะครับมันความเพลินของตัวเองด้วยบางที ดูฮะ นี่ก็นอนสบายเลยวันนี้อากาศร้อนมาก เนาะเต้เนาะ นี่ก็เป็นอาหารสดตัวแรกนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับทำไมผมถึงเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงในพวกกระชังบกนั่นแหละนะครับแต่เนื่องด้วยคือพวกกระชังบกหรือพวกพลาสติกเนี่ยมันมันต้องระวังเรื่องการแบบเดี๋ยวมันรั่วเออไม้มันหล่นใส่แป๊บหนึ่งก็รั่วก็มีรูก็น้ำก็ซึมออกหมดนะครับเลยทำให้เราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเรื่อยๆแก้ปัญหาครั้งเดียวเลยก็คือ ทำบ่อซีเมนต์จบเลย ลองไปพิจารณาดูแล้วกันว่าสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไว้กินเองนะครับ ก็ทำบ่อแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นกระท่อมนะครับ เอาไว้พักผ่อนนอนแบบนี้นะครับ ง่ายๆ เราก็สามารถที่จะออกแบบไอเดียของแต่ละคนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะ ในส่วนต่อมาในส่วนของหลังบ้านของผมนะครับ หรือ อ่าตอนนี้เนี่ยกำลังที่จะทำการขยายนะครับ ของสดอีกตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือกบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเก็บแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เอาไว้เนี่ยก็ราวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เขาหลบแดดอยู่นะครับ อยู่แถวๆเนี้ยนะครับ แล้วอยู่ใต้กระเบื้องด้วย เพิ่งซื้อกระชังบกมาใหม่นะครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่สี่คูณสามนะครับ ก็ความกว้างตรงนี้นะครับ สาม เมตร ความลึกเข้าไปก็สี่ สี่เมตร แล้วก็กระชังบกอีกตัวหนึ่งก็ตรงนี้นะครับ เป็นสองคูณสองนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมทำการเพาะลูกออสนะครับ แล้วก็ด้านหน้าสวนของผมนะ ก็ผมก็จะมี นี่ครับ อันนี้เป็นลูกกบแล้วนะครับ ลูกกบ ถ้าขายเนี่ยก็ได้อยู่ที่ตัวละสองบาทนะครับ นี่ครับ อยู่ในบ่อนี้นะครับ นี่ยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้อาหาร ตัวละสองบาท ถ้าขาย แต่ทีนี้คือผมเก็บเอาไว้ เพาะเองเลี้ยงเองนะครับ ไม่ได้จะขายนะครับ แต่คืออีกบ่อหนึ่งเนี่ยก็ทำการขยายเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะอาจจะขาย ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาขอซื้อได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่ง ทำการผสมพันธุ์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นลูกออสสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเออนี่ไง นี่ครับนี่ตัวเล็กๆมากนะครับ ตัวเล็กๆอยู่เลยตัวนี้ นะครับบ่อนี้ นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับตัว ดำๆนะครับ เขาอยู่ใต้น้ำอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนนะฮะ นี่แหละครับของสดของผมนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็มีคำถามว่าเอ๊ะผมเนี่ยมันมีพื้นที่นะครับ บางคนอาจจะไม่มีนะครับ ก็อาจจะไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ผมก็คงจะ ตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนปัจจัยจะแตกต่างกัน แต่ผมเชื่อว่าใครที่กลับบ้านนอกเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยมันต้องมีพื้นที่ สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เราทำอะไรได้บ้าง ลองมองดูรอบๆบ้านก็ได้ ข้างๆบ้านเรา เราก็สร้างอาหารเอาไว้นะครับ มันไม่เสียหายอะไรเลย ตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถออกไปข้างนอกได้บ้างครับ ยังไม่น่ากลัวมากเท่ากับประเทศอินเดียตอนนี้เขาแบบเริ่มที่จะขาดยาหรือขาด ถึงขั้นขาดออกซิเจนเลยนะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ในสวนของผมเนี่ยมีให้หากิน หรือแม้กระทั่งตามป่าตามอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับ เป็นอาหารตามฤดูกาลแถวบ้านผมก็คือไข่มดแดง อุปกรณ์ตอนนี้ผมเอามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นไม้แล้วก็จะมีอยู่บ่วงแบบนี้นะครับ ที่เอาไว้ให้ไข่มดแดงหรือแม่เป้งอ่ะหล่นเข้าไปนะครับ ส่วนเราก็ใช้ปลายตัวนี้นะครับ แทงเข้าไปในรังของมดแดง แล้วก็ครุในการใส่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เอาครุมาเตรียมไว้ละ รังไข่มดแดงนะครับ อยู่ตรงนี้ ที่จริงเนี่ยสามารถเอาไม้เนี่ยมาแทงแล้วก็ครุมารองได้เลยนะครับนี่ มีอยู่ประมาณ สามสี่ รังนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับแล้วก็นี่อีกรังหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนเปิดดูก่อน อู้ไข่ อู้ฮะ เปิดปุ๊บโอ้โห สุดๆโอ้โห โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวนะครับแหย่ไข่มดแดงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน โอเคครับตอนนี้แหย่ได้มาสองรังแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ว่าได้ขนาดไหนนะครับนี่ครับ ได้ทั้งไข่แล้วก็แม่เป้งนะครับนี่ นี่ อันนี้เป็นเนี่ยแม่เป้งนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไข่มดแดงนะครับก็ นี่โอ้ไข่ไม่ค่อยมีแล้วครับทุกคนนะครับมันเป็นแม่เป้งหมดแล้วนะครับนี่ไข่มดแดง ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปนะครับไม่ค่อยก็ให้เขาเนี่ยอยู่ในต้นนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปฆ่าอะไรเขา มากมายมากนะครับ โอ้ไข่ไข่ โอ้ อันนี้ไข่สวยฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ มาครับตอนนี้ผมอ่าแย่เสร็จแล้ว เดี๋ยวอีก เหลือหนึ่งรังนะครับรังเตี้ยมาก แต่มาดูผลงานก่อน นี่ฮะดูฮะ โห เยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมไปเอาอีกรังสุดท้ายนะครับ คือแค่ต้นส้มโอนะครับไม่ได้ไปเอาที่ไหนเลย รังสุดท้าย เตี้ยมากนะครับผมนั่งแหย่ได้เลย นะครับ อือหือดูตกฮะ นี่ฮะ อาหารชั้นเลิศของคนอีสานนะครับ เป็นอาหารตามฤดูกาล โอ้โห ใช้ได้ครับ โอเคครับนี่ครับทั้งหมดนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหแม่เป้เยอะมากนะครับแล้วก็ไข่ สารพัดโอเค นี่ก็คืออาหารตามฤดูกาลนะครับแล้วแต่ภาคด้วยนะครับบางภาคก็อาจจะมีอาหารอย่างอื่นให้หากินนะครับส่วนภาคผมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หาไข่มดแดงนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับถ้าเกิดใครเอาไปขายเนี่ยก็ได้กิโลเป็น สองสามร้อย เลยนะครับแม่เป้งก็อีกราคาหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับกับพื้นที่ของใครนะก็จะหาอาหารตามธรรมชาติได้อะไรบ้างนะครับสำหรับพี่ๆบางคนนะครับอาจจะอยู่ตามห้องนะครับอาจอยู่ตามกรุงเทพนะครับออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับออกไปก็ต้องซื้อออกไปก็ต้องเสียตังค์อย่างเดียวนะครับซึ่งผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนเป็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็หลายคนนะครับอาจจะให้ทางบ้านนะครับส่งอาหารส่งข้าวสารส่งผักส่งผลไม้อะไรต่างๆนะครับเอาไปให้กินอยู่ที่ห้องนะครับบางเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะกลับบ้านแต่กลับไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์มันค่อนข้างที่รุนแรงมากๆนะครับก็ตอนนี้ก็คือต้องให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะกลับมาอยู่บ้านนะครับก็ลองพิจารณานะครับหาสักที่หนึ่งนะครับก็มาอยู่นะครับแล้วก็ลองนะครับดูอาหารสลับที่ช่วงนี้นะครับใครที่มีอาหารเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโชคดีมากๆนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสู้กับโรคร้ายกำลังสู้กับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวสู้กับการป้องกันนะครับทั้ง หน่วยแพทย์ทั้ง พนักงานสาธารณสุขทั้ง หมอพยาบาลต่างๆนะครับเนี่ยก็ ส่งกำลังใจให้กันนะครับซึ่งตอนนี้คือเราจะจับจะโทษใครก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องช่วยกันสามัคคีกันนะครับ